<laughs> แม่นนะเราเนี่ย
นะช่วยหน่อยนะคือมีแค่น้าคนเดียวที่ช่วยได้อ่ะผม ไม่มีใครพาฉันไปที่นั่นได้อ่ะ
โอ้ยใครจะไปที่นั่นผีออกเพียบใครไปก็บ้าแล้ว เขียวจ่อแทงไม่ลง รีบอย่างนั้นเขาเรียกว่าหล่น ก็ต้องสั่งสอนให้ดูกันซะหน่อย แถวบ้านข้าเขาเรียกว่าฉาย ไม้เดียวหมดโต๊ะ <laughs> ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> <laughs> สนุกแล้วไม่ค่อยอยากแทงหรอกแสบมือ <laughs> เป็นไง อ่อยไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมามันแดก
นะ เอางี้แล้วกัน นะ ช่วยหน่อย 1,500
นี่เองอย่าเอาเงิน 1,500 มาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
เสียงเป็นไรอ่ะ 3,000 5,000 7,000โอเคไหม 9,000 12,000 15,000 18,000 อ่ะ
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
20,000เอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะ ผมผีที่ไหนจะมี
นี่ไง
ตกลงตามนั้น
2,000
2,000 หายไป 18,000
เฮ้ย ไปเล่นที่อื่นได้ป่าวะ กูรำคาญ มึงให้กูแทงสนุกแทงมึงเนี่ย
อ้าวอ้าว ไอ้สัตว์ อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ เหี้ย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เชี่ยนี่ เอาป่ะ
เสียงอะไร
มีด
แหลมเชียว
พี่ พูดก็พูดเถอะ ผมสักเมตตาไม่ได้สักคงกระพัน ผมไม่ได้เดินสายนักเลงหรอก แต่ทางเนี้ยมีพี่อยู่แล้ว ผมก็อุ่นใจ ทางใครทางกันแล้วกันพี่นะ